ครับแกนนำนปชนั้นไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องกรณีที่ม็อบประชาธิปัตย์ล้มล้างการปกครองทั้งที่พฤติกรรมนั้นชัดเจนครับขณะเดียวกันตั้งข้อสังเกตกกต.ยื้อเวลาวันเลือกตั้งทดแทนเพื่อเปิดช่องให้ม็อบและองค์กรอิสระล้มรัฐบาลครับ นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ตั้งข้อสังเกตว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พยายามเลื่อนวันเลือกตั้งไปเป็นช่วงเดือนเมษายนเพื่อยื้อเวลาให้พอดีกับการพิจารณาคดีโครงการรับจำนำข้าวที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำลังเร่งไต่สวนให้เสร็จสิ้นเร็วๆนี้ จึงเรียกร้องให้ประชาชนยื่นฟ้องกกต.ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เพราะการจัดการเลือกตั้งทดแทนล่าช้าทำให้เกิดความเสียหายไม่สามารถเปิดประชุมสภาหลังการเลือกตั้ง 30 วันได้ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 127 นั้นกำหนดไว้ครับ
มันประหลาดมากเลยกกต.คุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณไปเลือกวันที่ 20 เมษาหรือ 27 เมษาเนี่ยเป็นการจงใจในการที่จะเหยียบย่ำรัฐธรรมนูญเลยครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเนี่ยคงจะไปรับแผนใครมาหรือเปล่า เพราะว่าปปช.นี่ออกมาขู่ฟอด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 เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดนะฮะว่าจะเล่นงานท่านนายกยิ่งลักษณ์ภายในเดือนนี้นะเดือนกุมภาในกรณีของจำนำข้าว แล้วเป็นเรื่องที่ประหลาดนะฮะเรื่องประกันข้าวในสมัยอภิสิทธิ์นี่มีเรื่องเหม็นโชนะโกงกันหลายหมื่นล้านนี่นะครับ4 ปีล่วงแล้วนะไม่เห็นปปช.อีนางขังขอบกับกรณีของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเลยและทำไมลุกลี้ลุกลนในการที่จะเอาโทษรัฐบาลยิ่งลักษณ์เสียเหลือเกินครับปปช.ครับ เนี่ยมันทำงานสอดรับกันเลยนะ
เช่นเดียวกับนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.ที่ตั้งข้อสังเกตว่าการที่กกต.กำหนดวันเลือกตั้งทดแทนการเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งทั่วไปล่าช้าเป็นความตั้งใจยื้อเวลาให้องค์กรอิสระและม็อบประชาธิปัตย์มีโอกาสล้มรัฐบาล ประธานนปช.ไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่รับคำร้องกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณและพวกกระทำการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 เพราะพฤติกรรมของนายสุเทพและแนวร่วมทั้งหมดชัดเจนมาโดยตลอดนะครับว่าไม่ต้องการให้มีรัฐบาลและรัฐสภาตามระบอบประชาธิปไตย อีกทั้งยังปลุกระดมขัดขวางข่มขู่ทำให้เกิดความรุนแรงไม่ให้ประชาชนไปเลือกตั้ง นอกจากนี้ยังตำหนิธนาคารกรุงไทยที่ลงโฆษณาว่าไม่ได้อนุมัติเงินให้กับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลโดยมองว่าธนาคารกรุงไทยกำลังทำตัวเป็นศัตรูกับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศครับ